สาวๆที่นี่ขนมเยอะมากรีบโกยใส่ถุงกัน ของโปรดทั้งนั้นเลยนี่ก็ด้วยวันนี้เราต้องอิ่ม ในที่สุดมื้อเที่ยงที่รอคอยเดี๋ยวก่อนนะอะไรกันเนี่ยมีโจรมาปล้นเหรอไม่ใช่ในกากของฉันเปิดสัญญาณแจ้งเตือนต้องไปจับหัวขโมยแล้ว จับกันเราจับเหตุแล้วเราไม่อยากติดคุกนะต้องรีบหนีก่อนตำรวจจะมา ประตูล็อกอะเราถูกขังในนี้ทำยังไงดีเราต้องติดคุกแน่ๆต้องหาที่ซ่อน ฉันจะซ่อนในนี้แหละ จะไม่มีใครหาฉันเจอแน่ๆส่วนฉันซ่อนใน Toxic Waste ซ่อนที่ไหนดีนะแม่จ๋าตำรวจก็เข้ามาแล้ว โอ้ไม่นะตำรวจมาแล้วฉันแกล้งเป็นมาสคอต M&M ทุกคนหยุด พวกโจรอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ฉันจะหาพวกเธอให้เจอ อยู่ตรงนี้เหรอ อ๋อเจอแล้วหยุดนะจับฉันไม่ได้หรอกอย่านะสาวๆช่วยด้วยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้ไม่นะฉันจะอ้วกแล้วฮะ โอ้ใครมาชนฉันนะโอ้คุณตำรวจสวัสดีค่ะ สวัสดีเธอไม่มีสิทธิ์พูดนะไปรอตรงนั้นก่อนฉันจะจับที่เหลือให้ได้ สาวๆตำรวจไปหรือยังอะโอ้เสียงอะไรกันเนี่ยฉันทำตำรวจล้มรีบหนีกันเถอะ ฉันบอกให้หยุดไง ฉันจะจับพวกเธอให้ได้ ว้าวเราอยู่ในร้านขายของเล่นแล้วน่าทึ่งจังหลบไปสาวๆฉันชอบรถคันนี้มันเหมาะกับฉันมากอยากขับรถมานานแล้วเจ๋งสุดๆเลยหลบไปนะโอ้ชนแล้วตลกจังฮะ ฉันสามารถซ่อนตัวในรถได้แบบนี้ไม่มีใครมองเห็นแน่ โอ้ไม่นะฉันถูกเห็นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ้าวฉันมีไอเดียแล้วถ้าฉันประกอบรถให้เป็นบ้านล่ะมันต้องดีกว่าแน่ๆ ทีนี้ฉันสามารถซ่อนตัวในบ้านหลังนี้ได้โดยไม่มีใครสังเกตเห็น ปั่นจักรยานสนุกจังเลยฉันอยากได้รถคันโอ้ชนอีกแล้ว ตุ๊กตาหมีน่ารักจังเลยตัวใหญ่มากๆแล้วก็นุ่มด้วย โอ้โหเครื่องสำอางรถ ตรงนี้เธอเห็นฉันเหรอ รถเจ๋งตรงนี้ก็เห็นด้วย ต้องหาที่ที่ดีกว่านี้ มีของเล่นเต็มกล่องเลยฉันปีนเข้าไปแอบได้มันกว้างมากสมบูรณ์แบบ พวกนั้นวิ่งมาทางนี้แน่นอนพวกหัวขโมยซ่อนตัวอีกแล้วนะฉันต้องตามหาให้เจอ ตรงนี้ก็ไม่มี แล้วตรงนี้ล่ะ ไม่มีเหมือนกัน ซ่อนอยู่ที่ไหนกันนะ โอ้นี่มันคืออะไรเนี่ยค้อนของทอจากไมน์คราฟ เจ๋ง ฉันชอบหนังเรื่องนี้มากๆโดยเฉพาะที่ทอทำแบบนี้และมีสายฟ้าผ่าลงมา โอ้สวัสดีค่ะสบายดีไหม เมื่อกี้ฉันทำได้ยังไงช่างเถอะฉันบอกให้หยุดไง ออกมาเดี๋ยวนี้ เธอไม่มีทางหนีกฎหมายได้ ทีนี้ฉันต้องหาคนอื่นให้เจอ ใต้รถก็ไม่มี แต่ที่ไหนอีกล่ะ เฮ้ยนั่นใครนะ ฉันไม่ได้คิดไปเองนะใครนะ มากอดกัน อย่ามายุ่งกับฉันนะฉันถูกหมีโจมตีต้องหาที่ซ่อนก่อน ในนี้ไม่มีใครทำร้ายฉันได้มืดจังเลยต้องเปิดไฟฉาย โอ้สว่างจ้า อาจมีใครซ่อนอยู่ก็ได้นะ มีสัตว์ประหลาดในนี้ทำยังไงดีสัตว์ประหลาดเหรอสัตว์ประหลาดอยู่ที่ไหนอะช่วยด้วย แมรี่ได้ยินเหมือนกันไหมโอ้เอมม่าเป็นยังไงรีบปิดกล่องแล้วก่อนตำรวจจะออกมาปล่อยฉันออกไปปล่อยฉันพวกนั้นอยู่ที่ไหนกันเนี่ย จะหนีไปไหนฉันจับพวกเธอให้ได้ เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยโอ้ถังขยะเป็นที่ซ่อนที่ดีเลยอีเหม็นชะมัดนี่นิโคลมันเหมาะกับเธอนะฉันเหรอไม่เอาอ่ะฉันไม่ลงในถังขยะเหม็นๆหรอกเธอต้องไปนะลงไปเลยเราเข้านิโคล ไม่กลิ่นเลวไหลมากเลย แต่สีมันเข้ากับฉันจริงๆด้วยฉันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วจะลง โอ้ในนี้น่าขยะแขยงหวังว่าตำรวจจะหาฉันไม่เจอในนี้ ต้องปิดฝาได้เหรอ โชคดีนะนิโคลตอนนี้ฉันต้องหาที่ซ่อนโอ้เอมม่ากินป๊อปคอร์นโดยไม่มีฉันได้ไงเนี่ยเอามาเลยมันคือสิทธิ์ของฉันนะ ก็ได้ก็ได้ฉันจะไปหาอะไรที่เจ๋งกว่านี้ ฉันชอบป๊อปคอร์นมากๆเลย ฉันเข้าไปข้างในไม่ได้อะมันเล็กเกินไปต้องหาถังที่ใหญ่กว่านี้ อาจมีอยู่หลังเคาน์เตอร์ ว้าวมีป๊อปคอร์นสีเหลืองถังใหญ่ตรงนี้ด้วยเหมาะกับฉันมากๆต้องรีบเข้าไปซ่อนข้างในแล้วไปกันนะ ส่วนฉันจะซ่อนอยู่หลังโปสเตอร์ ไม่ work เหรอ มองเห็นอยู่เลยต้องคิดใหม่แล้ว โอ้ตู้เย็นกับเป๊ปซี่ใช่แล้วมันเหมาะกับฉันมาก เสื้อสีน้ำเงินเป๊ปซี่ก็สีน้ำเงินต้องแอบเข้าไปแบบไม่มีใครเห็น ยกมือขึ้น ไม่มีใครเลยทุกคนซ่อนตัวหมดแล้ว ต้องค้นหาพวกนั้นอีกครั้ง อยู่ไหนกันนะ โอ้ฉันชอบป๊อปคอร์นมากๆว้าวมีป๊อปคอร์นถังเบ้อเริ่มเลยจริงเหรอเนี่ยสุดยอด เจ๋งฉันอยากกินให้หมดเลย อร่อยมากๆโอ้ยใครกัดฉันกัน โอ้ เจอหัวขโมยอีกแล้วออกมาเดี๋ยวนี้เลย มายืนอยู่ตรงนี้อย่าคิดที่จะหนีนะเพราะฉันจับตาดูเธออยู่ รอก่อน แล้วขโมยอีกสองคนอยู่ที่ไหนร้อนจังเลยวันนี้ โอ้มันตู้เย็นมีเป๊ปซี่ด้วยมากินน้ำหวานสดชื่นสดชื่นกันดีกว่า โอ้เจออีกคนแล้ววันนี้เป็นวันของฉันจริงๆเลย ฉันหาพวกเธอได้เร็วมากออกมาเดี๋ยวนี้ โอ้ระวังด้วยสิหยุดนะจะหนีไปไหนยืนข้างๆเพื่อนเธอแล้วอย่าขยับ ระหว่างนี้ฉันจะดื่มเป๊ปซี่ สดชื่นเอาไปทิ้งก่อน โอ้ยเสียงใครร้องนะมีคนอยู่ในถังขยะจริงด้วยหัวขโมยคนที่สามโอ้ยเอาออกไปออกไปฉันมองไม่เห็นอะไรเลยสาวๆเราอยู่นี่แล้วพวกนั้นหนีไปอีกแล้วเมื่อไหร่ฉันจะจับพวกนั้นได้สักทีนะ เฮ้ยรอดแล้วเราอยู่ที่ไหนที่นี่คือยิมว้าวถ้วยเหรียญรางวัลเยอะมากเลยฉันอยากใส่ ขอบคุณสำหรับชัยชนะครั้งนี้นะ ที่นี่สนุกจังเลยฉันอยากซ่อนเลยอะโอ้ยล้ม โอ้พรมสีชมพูเข้ากับฉันมาก ฉันเจอที่ซ่อนแล้วต้องห่อตัวเองด้วยพรมสีชมพูเท่านี้ก็เรียบร้อยไม่มีใครหาฉันเจอ นิโคลไปช่วยเธอให้ลุกกัน เธอจะได้ไม่นอนกับพื้นฮะตลกจังเลยพรมเดินได้ ทีนี้เราต้องหาที่ซ่อนแล้วโอ้ย ระวังด้วยสิแล้วนี่คืออะไร โอ้มันคือกระสอบทรายสุดยอดเลยฉันจะเข้าไปซ่อนข้างในล่ะ ส่วนฉันอยู่ในตะกร้าบอลเพราะมันสีน้ำเงิน ตรงนี้ไม่มีใครเลยฉันรู้ว่าเธออยู่ที่นี่ไม่มีงั้นเหรอช่างเถอะมาหาต่อ โอ้ว้าวดัมเบลมาออกกำลังกายกันดีกว่าฉันจะยกดัมเบลโอ้ยหนักเกินคาดดีนะไม่มีใครเห็น มาวิ่งกันดีกว่าสนุกจัง ฉันเล่นปิงปองได้ด้วยนะ โอ๊ยโทษทีแล้วก็ต่อยมวย อะไรกันเนี่ย ฉันชอบต่อยกระสอบทราย โอ๊ยหยุดนะพอแล้วหยุดเสียงใครร้องอะไหนลองชกอีกที ไม่ใช่เสียงกระสอบทรายแน่ๆมีคนอยู่ข้างในจับได้แล้วหัวขโมยออกมานะฉันเจอเธอแล้ว เดี๋ยวต้องหาอีก2 คน ฉันจะหาให้เจอเธอรออยู่ตรงนั้นห้ามกระดุกกระดิก มีคนอยู่ในนี้หรือเปล่าโอ้เจออีกคนแล้วออกมาเดี๋ยวนี้เลย ยินดีด้วยเจอฉันแล้ว อย่าดึงสิคะ เธอต้องเจอแบบนี้แหละไม่เข้าใจจริงๆทำไมต้องโมโหด้วย อยากติดคุกมากใช่ไหมเธอได้ติดแน่นอนโอ้ฉันทำแรงเกินไป อย่าทำของแตกนะ อะไรนะพรมขี้ออกมาเองแปลกจัง โอ้ยใครทำฉันล้มเนี่ยโอ้คุณตำรวจสวัสดีค่ะ หาฉันเจออีกแล้วเราไม่อยากติดคุกได้โปรดนะ เรายังเด็กมาก พวกเธอน่าสงสารจังฉันก็เห็นใจนะแต่โทษทีฉันทำไม่ได้นี่คืองานของฉัน ยกป้ายสูงๆนักโทษเอมม่าหันข้างด้วย ดีมาก ต่อไปนักโทษนิโคลหันข้าง เยี่ยมและอีกครั้ง ทีนี้นักโทษแมรี่ หันข้าง เยี่ยมมากชุดนักโทษเข้ากับเธอจริงๆวิเศษไปเลย แล้วเข้าฉันต้องโชคดีแน่ๆแล้วเข้าแมชชีนอย่าทำให้ฉันผิดหวังนะฉันอยากได้อะไรอร่อยๆลูกกวาดสกิเทิลเย้วันนี้โชคอยู่ข้างฉัน ฉันน่าจะโชคดีเหมือนกันฉันอยากได้อะไรอร่อยๆที่ทำให้มีไอฉาสุดๆเร็วเข้าเร็วเข้าสิแมชชีน อะไรกันอาหารแมวเหรอ ไม่ใช่อย่างที่ฉันคิดไว้เลย มันเหมาะกับเธอดีนะเจนนิเฟอร์ไม่ ฉันต้องได้ขนมอร่อยๆว้าว มีปุ่มกดออกมาด้วย งั้นฉันขอกดก่อน อ๋อเกิดอะไรขึ้น และนี่คือแขกผู้มีเกียรติของฉัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ challenge งั้นก็ถึงเวลากดปุ่มแล้ว เย้ ฉันต้องโชคดีแน่ๆ ฉันจะกดปุ่มสีส้ม เลือกได้ดีเจนนิเฟอร์ จะออกมาเป็นอะไรนะ มันคือนูเทลล่า เธอโชคดีสุดๆ และเพราะฉันมีนูเทลล่าเป็นถังให้เธอ และมันเป็นของเธอทั้งหมดเลยเจนนิเฟอร์ โอ้กลิ่นหอมสุดๆนูเทลล่า ฉันไม่ปฏิเสธแน่ๆเจ้าตัวตลกเทลงมาอีกไม่ต้องยั้งเลย ตามใจเธอ ทุกอย่างเลย เทจนหยดสุดท้าย โอ้ โอ้มีบางอย่างตกใส่หัวฉัน ใช่ มันคือถังนูเทลล่า และนี่น่าจะเป็นสัญญาณว่านูเทลล่าหมดแล้ว ของที่ถูกเทลงไปที่เจนนิเฟอร์น่าต้องอร่อยสุดๆแน่ๆ ฉันน่าจะโชคดีเหมือนกัน ว้าว เธอพูดถูกมีอา เธอได้มัชเมลโล่ และฉันก็มีถุงใหญ่ๆให้เธอ เธอจะได้ไม่ต้องทนหิวด้วย โอ้ฝนตกมาเป็นมัชเมลโล่ ฉันจะรับมันด้วยปาก เข้าแล้ว ว้าว ฉันว่าฉันมีความคิดดีๆแล้ว เจนนิเฟอร์ เตรียมแก้วของเธอไว้นะ มีอา เธอกำลังทำอะไรนะ ไม่เอานะอย่าขึ้นเสียงสิ ดูก่อนสิ มาร์ชเมลโล่จะขาดนูเทลล่าได้ยังไง อร่อย และเธอก็มากับความคิดดีๆ ว้าว ในกล่องของมีอามีมาร์ชเมลโล่เต็มไปหมดเลย บางทีเธออาจจะแบ่งกับฉันบ้าง มีอานี่มันก็นานแล้วนะ แบ่งมาร์ชเมลโล่ให้ฉันบ้างสิ เธออยากได้มาร์ชเมลโล่เหรอ เออทำไมจะไม่ล่ะ เอาไปสิ มีอาทำอะไรน่ะ ฉันไม่แบ่งหรอก นี่มันมาร์ชเมลโล่ของฉัน และฉันจะกินมันคนเดียว แต่กล้าสุดๆ งั้นฉันขอมาร์ชเมลโล่บ้าง กดปุ่มเลย เทลงมาเลยเจ้าตัวตลก ฉันไม่อยากทำให้เธออารมณ์เสียนะ แต่มันไม่ใช่มาร์ชเมลโล่ โอ้ อะไรกัน หัวของฉัน ระวัง ชัดเลยว่ามันไม่ใช่มาร์ชเมลโล่นุ่มๆ โอ้กระดาษชำระเหรอ งั้นนี่คือโอกาสดีๆที่จะแกล้งมีอาแล้ว เธอจะได้รู้ถ้าตะกะเกินไปจะเป็นยังไง อ๋อมันเกิดอะไรขึ้น นี่มันคือกระดาษเช็ดก้นเหรอ แล้วรอยนี่มันคืออะไร นี่ เธอควรเฝ้าขนมของเธอให้ดีนะยายจอมตะกะอร่อยจัง ฉันเลอะไปหมดเลย ฉันอยากอาบน้ำสุดๆ ไม่มีการอาบน้ำจ้ะ มีแค่เธอและปุ่ม อ่ำกันได้ ฉันจะกด2ปุ่มเลย ตัดสินใจได้ดีมาก น้ำผึ้งและแป้ง โอ้ใช่ มันต้องออกมางดงามสุดๆ เปิดฝาออกและเริ่มกัน อ๋อมีอะไรบางอย่างถูกเทลงมาที่หัวฉัน มันหวานมาก และมันก็คือน้ำผึ้ง ฉันชอบน้ำผึ้ง ดีใจที่เธอชอบ และตอนนี้สิ่งที่น่าสนใจที่สุดกำลังจะเกิดขึ้น อร่อย อย่าขยับนะ อ๋อมีบางอย่างตกลงมาใส่ฉัน อะไรขาวๆ มันใช่หิมะหรือเปล่าดูเหมือนจะไม่ใช่ อ๋อมันคือแป้ง ถูกแล้วขอให้สนุกนะ แล้วเธอคิดว่าฉันสนุกยังไง ไม่รู้สิมีอาแต่เธอดูดีมาก เธอเหมือนกระสอบแป้งเลยตอนนี้ พูดให้น้อยทำให้เยอะเจนนิเฟอร์ เอาล่ะฉันคิดว่าปุ่มสีชมพูน่าจะไม่อันตราย และมันก็ทำให้เธอได้ซีเรียลยูนิคอร์นยินดีด้วย ว้าว ฉันรู้สึกถึงมันได้แล้ว งั้นฉันจะไม่ทำให้เธอละมานอีกต่อไปอ้าปากกว้างๆนะเจนนิเฟอร์ อร่อย กินให้อร่อยนะ เพราะเธอไม่รู้ว่าโชคจะเข้าข้างอีกเธอถึงเมื่อไหร่ อ๋อนึกออกแล้ว ฉันมีถังนูเทลล่าฉันมันเก็บของกินได้ และมันยังสะดวกขึ้นที่จะกินแบบนี้ ดีสุดๆ เธอสามารถกินมันเต็มคำด้วยมือเลย ฉันหวังว่าทุกวันน่าจะเป็นแบบนี้ ก็เจนนิเฟอร์ ฉันดีใจที่เธอมีความสุขนะ และฉันจะยิ่งดีใจไปกว่านี้ ถ้าเธอได้เพิ่มอะไรให้ฉันสักหน่อย และเธออยากได้อะไรล่ะ โอ้ เธอได้รับนม จะเป็นอาหารเช้าได้ไงถ้าไม่มีนม ฉลาดมากเจนนิเฟอร์ แบบนี้แหละ ดีขึ้นเยอะเลย ฉันจะเอาถังมารองไว้ในขณะเดียวกัน ฉันก็จะกินกินเคี้ยวๆไปด้วย อร่อย ดีจัง นี่เจ้าตัวตลกแล้วฉันล่ะ ดูสิ ฉันกดปุ่มแล้ว รีบๆโยนของอร่อยลงมาเลย ฉันไม่อยากทำให้เธอผิดหวังนะมิอา แต่อาหารหมาคงพูดว่าอร่อยไม่ได้ แต่มันต้องสนุกแน่นอน เอ๊ะเหม็นสุดๆ ฉันไม่ได้อยากได้แบบนี้ พอได้แล้ว พอที ฉันไม่อยากเล่นเกมของแกอีกต่อไปแล้วเจ้าตัวตลก
Stop the presses!
ตราบใดที่เธออยู่ในกอง ฉันคือกฎ ตอนที่ฉันได้ออกไปจากที่นี่ เธออยู่ห่างๆไว้ดีกว่า ดูสภาพของเธอสิมิอา มันดูน่ากินสุดๆ แต่ไม่มีเวลานั่งดูแล้ว มากดปุ่มต่อไปกันดีกว่า วันนี้ฉันโชคดีสุดๆ ก็กด2ปุ่มไปเลย เป็นการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวมาก และทุกการตัดสินใจย่อมมีผลลัพธ์ตามมา คู่สุดโปรดของฉันอยู่บนหน้าจอแล้ว มาเริ่มกันด้วยไข่ดีกว่า โอ๊ยมันเจ็บ มันคือก้อนหินเหรอ ไม่ใช่ มันคือไข่สดๆเลย โชคร้ายสุดๆ โดนจังๆเลย ไม่เอาน่าเจนนิเฟอร์ เธอทำใจได้หรือยัง ถ้าเธอยังจำได้เธอกดไป2ปุ่มนะ ยังไม่หมดเหรอ ตอนนี้ก็ขนนก โอ้ขนนกเต็มไปหมดเลย ใช่เลย ตอนนี้โชคไม่เข้าข้างฉันแล้ว และตอนนี้ฉันดูเหมือนไก่เลย แกทำแบบนี้กับฉันได้ไงเจ้าตัวตลก ขนไก่เดินเข้ากับเธอมากเจนนิเฟอร์ หัวเราะไปเถอะ หัวเราะอะไรอยู่ล่ะ กดปุ่มเราเข้ามีอา เอาเลย จะกดปุ่มไหนดีนะ เอาล่ะปุ่มนี้แหละ ว้าว โชคดีสุดๆ ซอสพริกตาบาสโก อดทนไว้นะมีอา มันจะดีกว่าเธอไม่อ้าปาก ขอบคุณสำหรับความแนะนำแต่ไม่เทซอสมันจะดีกว่า มันเป็นกฎนะมิอาและเราต้องอดทน แค่ต้องรอให้มันให้หมดสินะ อ๋อหมดแล้วสินะ อ๋อมันเข้าปากของฉัน ฉันกำลังติดไฟ เยี่ยมเลย เอาไม่นะไฟไหม้ ไม่มีเหตุผลอะไรต้องมาราดซอสพริกใส่กันนะ ไม่เป็นไรนะวีอาเดี๋ยวฉันช่วยเธอเองฉันใส่ชุดดับเพลิงและตอนนี้ฉันก็ดูเหมือนนักดับเพลิงเลยถึงเวลาดับไฟ อ๋อขอบคุณ ตอนนี้ฉันก็เปียกสุดๆแต่ไม่มีไฟแล้วทำดีมาก งั้นก็เยี่ยมเลยฉันว่า challenge ครั้งนี้สำเร็จไปด้วยดีบริตนี่มาเปิดฝากันเถอะ โอ้โหมันคือ iPhone นะ อ๋อเราโชคดีจังเลยเจ๋งอ่ะมันคือ iPhone 15สวยจังเลย ฉันจะถ่ายเซลฟี่แล้วโพสต์ลงทุกโซเชียลให้หมดเลยเอ้ยไม่ทำงานนะ โอ้ iPhone ของฉันเป็นช็อกโกแลต ว้าวอร่อยมากๆเลยแน่นอนมันไม่ใช่ของจริงแต่ก็เจ๋งเหมือนกันอร่อยอ่ะ ว้าวเจ๋งไปเลยอ่ะฉันก็อยากลองบ้าง นี่จูลี่มองอะไร ใช่มาดูดีกว่าว่าฉันมี iPhone แบบไหน อาจเป็นช็อกโกแลตก็ได้นะ โหสวยจังเลย โอ้ยเจ็บจังบริตนี่ฉันได้ iPhone จริงๆอะทำไมต้องหัวเราะเยาะด้วย iPhone ของฉันก็ยอดเยี่ยมเหมือนกันแหละพอลองเปิดแอปก็มีช็อกโกแลตอยู่ในโทรศัพท์ด้วยเยี่ยมไปเลยมาลองกัน มันได้ผลจริงๆอร่อยมาก วิเศษไปเลยฉันเพิ่งดื่มช็อกโกแลตจากโทรศัพท์ของฉันแหละบริตนี่ ว้าวเจ๋งจัง ยังมีอะไรอีกไหมนะมีแอปอื่นด้วย มันกลายเป็นลูกกวาดสกิทเทิลสุดยอดฉันอยากกินให้หมด อร่อยจังสกิทเทิลไหลออกมาจากโทรศัพท์ของฉันจริงๆเหลือเชื่อ ฉันก็ไม่อยากเชื่อเลย จูลี่ ให้ฉันลองบ้างได้ไหมอะ ก็ได้ลองสิ เจ๋งไปเลยมาลองกัน อะไรมีแค่ลูกกวาดอันเดียวเองอะสกิทเทิล1 เม็ดถามจริง ฉันอยากกินมากกว่านี้อะ เฮ้ย หยุดหัวเราะได้แล้วจูลี่เธอกินทุกอย่างจนแทบไม่เหลือให้ฉัน อย่างไหนก็ได้กินอันนึง รู้สึกแย่แทนบริตนี่จัง โอ้ลูกกวาดสกิทเทิลส์รวบรวมทั้งหมดแล้วแบ่งปันกับเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันกันบริตนี่มากินด้วยกันนะ ว้าวขอบคุณนะจูลี่ มาเปิดฝาของแต่ละคนกัน โอ้โหมันคือจุ๊บจุ๊บอะน่าทึ่งจริงๆใหญ่มาก งั้นก็มาลองกันเลย โอ้โหเจ๋งจังเลย ของฉันก็ด้วยโอ้ ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้วเพราะว่าเราได้อมทั้งคู่งั้นเรามาแข่งกันว่าใครจะกินได้หมดก่อนกันดีไหม3 2 1ไปกันเลย ฉันต้องชนะอมยิ้มของฉันอร่อยมากจนหยุดไม่ได้แล้วโอ้นี่ไม่ใช่คาราเมลนี่ ฉันได้อมยิ้มจากช็อกโกแลตนะเจ๋งไปเลย อร่อยมากๆวิเศษที่สุดฉันชอบ ฉันต้องการมากกว่านี้ฉันกินได้เร็วกว่าจูลี่แน่นอน บริตนี่เป็นยังไงโอ้เธอมีช็อกโกแลตเป็นจุ๊บจุ๊บเหรอเธอต้องกินได้เร็วกว่าแน่นอน ทำยังไงดีเนี่ยเวลาก็จะหมดลงแล้วเฮ้ยเหนื่อยจังเล็บของฉันก็แดงแล้วก็บวมด้วยทำยังไงดี จริงด้วย ฉันสามารถทำลายอมยิ้มได้มันต้องดีกว่าแน่นอน ใช้ค้อนทุบให้มันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยกันยูฮู สุดยอดไปเลย อายน่ากลัว ฮะสนุกจังทีนี้ก็สามารถกินทั้งหมดได้อย่างรวดเร็ว อะไรอ่ะเธอกินแล้วไปไหมจะหมดแล้วเหรอฉันต้องได้ความเร็วเหมือนกัน อร่อยจังเลยเหลือแค่ไม่กี่ชิ้นแล้วฉันกินหมดหมดเวลาด้วยฉันกินเร็วกว่าฉันชนะแล้วยูฮู ขอฉันลองคนแรกนะ มันคืออะไรอ่ะโอ้โหมันคือแหวนนะเจ๋งไปเลย สวยงามมาก และมันก็เข้ากับฉันสุดๆอ๋อกลิ่นหอมๆแล้วก็หวานด้วย โอ้ว้าวฉันมีแหวนจากช็อกโกแลตอะมันอร่อยจังเลยบริตนี่กินได้อร่อยจังฉันก็อยากกินเหมือนกันนะโอ้จริงสิมาหาคำตอบกันว่าอะไร โอ้โหฉันก็มีแหวนเพชรเปล่งประกายสวยงามมากๆสุดยอด แต่ว่าทำไมฉันต้องการแหวนจริงๆด้วยในเมื่อช็อกโกแลตทั้งอร่อยและก็หวานกว่า นี่บริตนี่มาแลกแหวนกันไหม ฮะไม่มีทางอะ เฮ้ยเป็นไปตามคาดแต่ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันจะโทรเรียกเพื่อนๆของฉันมาหวัดดีมาหาหน่อยนะเดี๋ยวนี้เลย โอ้พวกเขาอยู่นี่แล้วเจ๋งหวัดดีทุกคนบริตนี่นี่คือเพื่อนๆของฉันคนขายเพชรพลอยแล้วก็ขายขนมไอเดียของฉันไม่ได้ซับซ้อนอะไรฉันจะขายแหวนให้กับไมค์ ฉันต้องดูก่อนนะ ต้องส่องให้ละเอียด โอ้โห มันคือเพชรจริงๆไม่อยากเชื่อเพชรแท้เลยสุดยอด ฉันจะเอาแหวนวงนี้และนี่เงิน ว้าว ฉันขอมอบเงินทั้งหมดให้กับนิโคลเธอขายขนมหวานที่สวนสนุกโอ้โหมีเงินเยอะมากเพียงพอกับกล่องแหวนจากช็อกโกแลตแน่นอนรับไปเลย โอ้ไม่อยากจะเชื่อขอบคุณนะ ทีนี้ก็มาเปิดกล่องกัน และนี่คือแหวนจากช็อกโกแลตน่าทึ่งมากๆฉันมีแหวนเยอะจริงๆเลย สามารถกินได้ทั้งปีแน่นอน โอ้โหแต่ว่าฉันมีแค่แหวนวงเดียว ฉันก็บอกแล้วไงว่าให้แลกกัน ครั้งนี้มาเบิกยิงฉุบกันนะใครเป็นคนแรกจะได้เปิดฝาอ๋อเราออกกรรไกรอ่ะงั้นเปิดพร้อมกันละกัน ว้าวมันคือช็อกโกแลตของเธอก็เหมือนกันเหรออ๋องั้นก็มาลองกัน ได้เลยฉันชอบช็อกโกแลตโอ้ยอ๋อ นี่มันไม่ใช่ช็อกโกแลตนะมันแข็งเกินไปมันคืออะไรเนี่ยจูลี่ดูของเธอสิ ได้เลย มองแวบแรกดูเหมือนช็อกโกแลตนะ แต่มันไม่ใช่แค่ช็อกโกแลตธรรมดา แต่มันคือ palette อายแชโดว์ และมันก็อร่อยเกินบรรยายอะ ฉันชอบแบบนี้มากกว่า ว้าว ดูน่าอร่อยอะแค่มองก็น้ำลายไหลแล้ว มันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อละ ฉันกินฝาไปแล้ว ทีนี้มาลองอายแชโดว์กัน เอาสีออกมาให้หมดแล้วก็ลอง โอ้โห อร่อยมากๆ ฉันชอบ และทีนี้ฉันก็มีฟันเป็นหลายสี ฮะ ฟันของเธอตลกแล้วก็สดใสมาก เหลือแค่ต้องกินให้หมดเท่านั้น โอ้โห นี่มันคือแปรง มาลองกัน อร่อยจังเลย แล้วก็ส่วนที่สองของ palette บริตนี่ต้องการอะไร เธออยากลอง palette งั้นเหรอ ไม่มีทาง ฉันไม่แบ่งหรอกนะ มันอร่อยเกินไป โอ้ยเพื่อนของฉันขี้งกจริงๆ แต่ฉันมี palette จริงๆ หมายความว่าฉันสามารถลองแต่งหน้าให้สวยสดใสได้ และฉันจะกลายเป็นสาวน้อยที่สวยที่สุด พร้อมแล้วล่ะ ตอนนี้ฉันดู100 เต็ม 100สวยงาม เธอคิดว่าไงล่ะจูลี่ ว้าว เมคอัพของเธอปังมากฉันอยากปังเหมือนกันนะบริตนี่แต่งหน้าให้ฉันหน่อยได้ไหมไม่มีปัญหา แค่แป๊บเดียวก็แต่งเสร็จแล้ว แต่ที่จริงฉันอยากเอาคืนในตะกร้านี้ เธออยากแต่งหน้าสวยๆ เพราะงั้นฉันทำให้เธอสวยแล้วก็ตลกด้วย ฮะ เอากระจกไปดูสิ มาดูกัน เฮ้ย เธอทำอะไรลงไปเนี่ยบริตนี่ นี่มันสยองมากเลยอะ เธอคิดว่าตลกหรือไงกัน ไม่ตลกเลยนะ ลาก่อน